ผมจะชอบงาน
ฮัลโหลสวัสดี สวัสดีแบบคนใดทุกคนนะครับนะ
ผมก็มุดมุดเลย
วันนี้นะครับผมจะมาขอบคุณช่องนี้นะผม
ผมทำเลยว่า
ด้านบนผมเลยนะ นี่นี่ด้านบนเลย แล้วขอขอบคุณนะที่โปรโมทนะ ถ้าผมถึงหนึ่งร้อย sub เนี่ย ผมจะมีการ
โอ้อยากจะชอบพูดถึงใหม่
เอ่อ เรียกว่าไม่รู้ดิ เดี๋ยวคอยดูกันเองนะผม ติดตามไว้ถึงแล้วกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี แต่ว่าช่วยติดตามกันให้ถึงนะครับผมนะ
ๆผมจะต้องไปคนใหม่เรื่อย
โอเคที่เห็นผมไม่ค่อยลงคลิปก็เพราะว่า ผมไม่มีคลิปทำครับ คือถ้าผมจะทำ Roblox เนี่ย ผมว่าผมจะรอทำตอนที่ Roblox Roblox เนี่ยเขาแจกของซึ่งผมก็ขอลบคอนเทนต์เกม Minecraft ที่ผมเคยทำออกไปเนี่ย ก็ไม่ได้ลบคลิป Minecraft นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำแล้วผมจะทำเกี่ยวกับ Roblox นะครับผม โอ้ย
หมาลูกพี่
โอเคครับผมนะ
อาอา
โอเค ตอนนี้ผมอยู่หลังที่นอนนะ
ฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้นะครับ ไปละบ๊ายบาย